สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar นะครับผมภาพและวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ต่อหน้าการรวมตัวของ Ferrari ที่เยอะมากๆครั้งหนึ่งของโลกนะฮะรวมถึงการเปิดตัว SF90XX ครั้งแรกที่อเมริกานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะวันนี้มาถึง 2 ตัวเลยนะครับทั้ง Spider แล้วก็ตัว Coupe นะฮะเดี๋ยวพาไปดูเลยว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหนและขายหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะ Ferrari SF90XX นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็รู้ว่าทาง Ferrari เนี่ยมี XX โปรแกรมอยู่แล้วนะฮะอย่างตัว 599 XX Ferrari FXX หรือว่า FXXK FXXK EVO พวกนี้นะฮะแต่ทุกคันที่อยู่ในนั้นเนี่ยเป็นตัวที่เป็นลง track หมดนะฮะไม่สามารถขับมาข้างนอกได้ไม่สามารถที่จะเรียกว่าลงทะเบียนภายนอกได้นะฮะแล้วก็ขับได้อย่างถูกกฎหมายแต่นี่คือครั้งแรกครับที่ Ferrari ตัดสินใจทำ Ferrari XX นะฮะที่สามารถขับบนถนนได้แต่มีความดุความโหดเป็น track car เหมือนกับตัวอื่นๆที่ผ่านมานะครับและนี่คือการตัดสินใจทำที่ยอดเยี่ยมนะฮะเพราะว่าทาง Ferrari เนี่ยพอประกาศออกมาปุ๊บก่อนวันที่ประกาศให้ทุกคนได้ทราบเนี่ยรถคันนี้นะครับถูกขายออกหมดนะฮะทั้งตัวที่ผมเห็นด้านหน้านะฮะคือตัว Spider นะครับแล้วก็ตัวด้านโน้นนะฮะคือตัว Coupe เนี่ยขายออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ Ferrari ที่เรียกว่าขายออกหมดได้เร็วมากๆคันหนึ่งเลยนะครับโดยที่คนภายนอก ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ซื้อนะฮะมาดูภายในของรถคันนี้กันนะฮะเข้าไปดูกันครับก็รถคันนี้นะฮะก็มีความหน้าตาคล้ายกับตัวที่เป็นตัวปกติก็คือตัว SF90 Stradale นะฮะเรียกว่าเหมาะการลง track และดูภายในนะฮะเขาก็จะเขียน ด้านโน้นนะครับตรงข้าง แอร์ด้านฝั่งคนผู้โดยสารนะครับว่า SF90 XX นะฮะและถ้า Spider เขาก็เขียนคำว่า Spider นะฮะด้านนี้นะครับก็จะมีช่องที่เป็นเรียกว่าเป็น Air Louver นะครับเป็นเอาอากาศนะฮะที่ปั่นอยู่ตรงนี้จากล้อออกไปนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิด turbulence นะฮะแล้วก็ตรงด้านข้างนะครับตัวที่เป็นช่องที่ดึงเข้าอากาศเข้าไปในตัวเครื่องยนต์นะฮะก็จะอยู่ด้านนี้นะครับเหมือนกันนะฮะเหมือนกับตัว SF90 เลยมาดูด้านหน้านะครับจะมีความที่แตกต่างกับตัว SF90 ที่เราเห็นชัดเลยนะฮะคือช่องตรงนู้นนะครับที่เป็นช่องที่ไม่เหมือนแล้วก็ใน SF90 เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นอย่างนี้นะฮะแล้วเขาจะ paint ให้มันสีที่แตกต่างนะฮะให้มันชัดเจนครับด้านหน้านะฮะก็จะมีคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นช่องยาวมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเป็น front splitter นะฮะผมจะเทียบให้เห็นความแตกต่างของรถ2คันนี้เลยนะฮะคือตัว Coupe เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะฮะว่าด้านบนเนี่ยก็เป็นหลังคาแข็งที่เป็นอันเดียวกันหมดทั้งอันเลยนะครับทาง Ferrari เนี่ยเขาจัดจำหน่ายนะฮะโดยที่คันนี้เนี่ยจะผลิตทั้งหมด599คันทั่วโลกนะครับก็ตามที่ผมบอกนะฮะขายออกหมดแล้วในส่วนของคันนี้นะครับจะผลิตทั้งหมด 799 คันทั่วโลกนะครับแล้วก็ขายออกหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย Ferrari ผลิตทั้งหมดเกือบ 1,400 คันนะฮะแต่ขายออกหมดก่อนที่จะประกาศครับซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะที่ทาง Ferrari เนี่ยขายออกหมดเร็วมากๆเลยนะครับของด้านหลังนะครับคือส่วนที่ผมนึกถึงของรถคันนี้นะฮะก็คือช่องด้านนี้นะครับทำให้ผมนึกถึงตัว Ferrari F12 TDF นะฮะที่มีช่องคล้ายๆอย่างนี้นะครับก็เรียกว่ามี DNA อยู่เล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ในส่วนของถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยเขาจะเขียน SF90XX แล้วก็เขียนคำว่า Stradale นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ตอนนั้นนะครับก็คือจะบอกว่าคำว่า Stradale เนี่ยเขาจะบอกว่าเหมือนเป็นตัวคูปนั่นเองนะฮะสำหรับรถคันนี้นะฮะถ้าเห็นครั้งแรกเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมไม่รู้จริงๆนะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่เรียกว่ามาจาก SF90 นะฮะเพราะว่าดูไม่ออกเลยนะครับยกเว้นว่าเราจะดูจากด้านหน้าเนี่ยดูออกนะฮะหรือว่าจะดูจากเครื่องเนี่ยเราจะพอดูออกนะครับว่า SF90 เนี่ยหน้าตาของเครื่องแล้วก็การวางกระจกตรงนี้เนี่ยจะมีการเหมือนกันนะฮะแต่ด้านท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนหมดเลยฮะเพราะว่าปกติเนี่ย ไฟของทาง Ferrari SF90 เนี่ยก็จะเป็นไฟที่เป็น2ดวงนะฮะ ด้านซ้ายแล้วก็2ดวงด้านขวานะครับซึ่งตัวนี้ไม่ใช่จะเป็นไฟยาวนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายเนี่ยเรียกว่า redesign ใหม่หมดนะครับรวมถึงการที่มี wing หลังด้วยนะฮะซึ่งทางตัว SF90 เนี่ยปกติก็จะไม่มี wing หลังนะฮะแล้วดูครับด้านท้ายเนี่ยจะเป็นตัว exposed carbon หมดเลยครับตัวนี้ก็จะเป็น carbon fiber นะฮะพูดถึงเครื่องนะฮะรถคันนี้นะครับใช้เครื่อง 4.0 ลิตรนะครับ Twin Turbo Charge V8 นะฮะรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวนะครับที่สามารถทำแรงม้าสูงสุดเนี่ยได้ถึง 1,016 แรงม้านะฮะซึ่งถือว่าเป็น Ferrari นะครับรุ่นซุปเปอร์คาร์นะครับรุ่นแรกเลยนะครับที่แรงม้าทะลุ 1,000 แรงม้าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะพูดว่า Ferrari SF90 เนี่ยแรงม้าถึง 1,000 แรงม้านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย SF90 เนี่ยแรงม้าไม่ถึงนะฮะเพราะอยู่ที่ประมาณ 986 แรงม้านะครับคันนี้เนี่ยทั้งตัวเครื่อง 4.0 ลิตร Twin Turbo Charge V8 นะฮะรวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทั้งคู่เนี่ยแต่ละอันนะครับสามารถทำได้ดีกว่าตัว SF90 นะครับเรียกว่าอัปเกรดทั้งเครื่องแล้วก็ทั้งตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับส่วนตัวเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับรถ2คันนี้นะฮะในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดุดันขึ้นนะฮะแต่ว่าด้านท้ายเนี่ยก็จะมีความแตกต่างผมยังไม่เห็นตอนขับบนถนนว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นไงรู้สึกว่า SF90 มันก็ค่อนข้างลงตัวแล้วนะในส่วนของด้านท้ายแต่ว่าคันนี้เนี่ยดูแล้วแบบมันค่อนข้างแตกต่างก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าตอนขับบนถนนเนี่ยเราจะรู้สึกไงแต่ว่าแรงเหลือเกิน Ferrari 1,016 แรงม้าอยู่ด้านหลังผมนะ2คันมาดูฝั่งนี้นะครับก็เรียกว่าเอาตัว Limited มาเยอะแยะเลยนะครับด้านนี้นะฮะ 16M นะครับด้านนี้นะฮะเป็น 488 Pista นะครับมี 812 Competizione นะฮะแล้วก็ 599 ตัว SA Aperta นะครับฝั่งนี้นะฮะคือที่สุดของโลกนะครับกับตัว Ferrari FXXK EVO นะฮะซึ่งบอกเลยว่าการที่จะได้เห็น FXXK EVO คันหนึ่งเนี่ยไม่ง่ายนะฮะแต่วันนี้มาถึง2คันนะครับซึ่งผมเนี่ยเคยพาไปดูตอนลงแข่งแล้วแต่ว่าวันนี้มาโชว์กัน2คันเลยนะฮะตัว FXXK EVO ก็มีตัวสีดำคันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัวสีเงินคันหนึ่งนะครับแล้วก็ดูด้านบนกระจกนะฮะเขาก็จะเขียนให้ดูนะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยเคยไปลงสนามที่ไหนบ้างนะฮะแล้วสติกเกอร์แต่ละคันเนี่ยก็จะตรงกับตัวเลขของรถนะฮะอย่างเช่นคันนี้เขียน 44 นะฮะก็จะตรงกับตัวเลขรถนะฮะที่เขียนว่าเป็น 44 นั่นเองนะฮะในขณะที่คันนี้เนี่ยเบอร์ 4 ตัวสติกเกอร์จะเป็นเบอร์ 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยสติกเกอร์ถ้าเราไปงานไหนแล้วเนี่ยเขาก็จะเขียนด้วยนะครับว่าไปลงที่สนามไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคันก็จะเป็นสติกเกอร์ของตัวเองเลยนะครับ Ferrari เขาจัดเต็มจริงๆนะฮะเพราะว่านอกจาก FXK Evo ที่หายากนะครับนี่คือตัวที่โคตรหายากเหมือนกันนะฮะกับตัว Ferrari FXX ซึ่ง FXX เนี่ยก็คือ base มาจาก Enzo นะครับแล้วก็ทำให้แรงขึ้นนะครับแล้วถือว่าเป็นอะไรที่เราคงไม่ได้เห็นอะไรง่ายๆแล้วเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถ V12 ที่เป็น NA ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ใช่ไฮบริดนะครับเป็นคันสุดท้ายนะครับที่เป็นไฮเปอร์คาร์นะครับเพราะว่าตัว LaFerrari หรือว่าตัว FXK Evo เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ไฮบริดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้จะหายากมากแล้วก็บอกเลยว่ามูลค่ามันขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะครับผมก็เคยไปดูตอนที่งานประมูลเกิดขึ้นฮะแล้วก็เรียกว่าเจ้าของซื้อไปเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมาไปอยู่ที่ชิคาโกเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเกี่ยวกับรถคันนี้นะฮะคือไฟหลังเนี่ยก็ไม่เหมือนกับตัว Ferrari Enzo คือผมจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเราคงไม่ได้ไปเห็นบนถนนหรอกคือผมตอนแรกก็จะพูดว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าเราขับตามเราก็รู้ว่าคงไม่ใช่ Enzo คือไม่ต้องพูดถึงดีกว่าเพราะคงไม่ได้ขับตามเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันอยู่ในสนามเท่านั้นนะครับก็ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นท่อนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Ferrari ถ้าเป็น Enzo เนี่ยก็จะเป็นไฟหลัง 2 ดวงด้านซ้ายกับด้านขวารวมเป็น 4 ดวงนะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นท่อนะครับแทนที่ไฟหลังนะฮะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับตัว Ferrari Enzo นะฮะคันนี้เนี่ยก็จะโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่อง V12 ทาง Ferrari นะฮะโหเสียงโคตรดังคันนี้ดังกว่าตัว Enzo อีกนะแล้วก็ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมซูมมาให้ดู ด้านบนตัวนั้นนะฮะก็เป็นกล้องนะครับเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยต่างจาก Enzo นะฮะก็คือเขาจะมีแผงกันความร้อนไว้ตรงนั้นนะครับซึ่งตัว Enzo เนี่ยก็จะไม่มีนะฮะฝั่งนี้ก็ Limited Edition ยังไม่จบนะฮะเพราะว่าด้านนู้นนะครับ458 Speciale นะครับแล้วก็ตัว F12 TDF นะฮะรวมถึงตัว Ferrari 599 GTO นะครับซึ่งเรียกว่ามีเยอะเหลือเกินนะฮะฝั่งนู้นก็เป็นตัว 599 XX นะครับด้านนี้ก็รวมไฮเปอร์คาร์ของทาง Ferrari นะครับตั้งแต่ยุคเก่านะครับผมไล่ไปจากยุคใหม่แล้วกันเนื่องจากว่าอยู่ฝั่งนี้นะฮะก็เป็นตัว Ferrari LaFerrari Aperta นะครับก็คือตัวเปิดประทุนนะฮะก็คือฉลองครบรอบ 70 ปีของทาง Ferrari นั่นเองนะฮะถ้าเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ารถคันนี้คือตัว Aperta ก็คือเขาจะเขียนว่า 70 ปีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีความแตกต่างกับตัว Ferrari LaFerrari นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเป็นหลังคาที่สามารถถอดออกมาได้นะฮะคือตัว LaFerrari Aperta เนี่ยมาพร้อมกับหลังคานะครับแต่สามารถถอดได้นะครับซึ่งรถหลายๆคันในไฮเปอร์คาร์เนี่ยบางทีไม่มีหลังคาจริงๆนะแต่คันนี้มีหลังคาจะสามารถถอดออกมาได้นั่นเองนะครับด้านนี้นะครับก็เป็นตัว LaFerrari Coupe นะฮะองศาของกระจกก็จะแตกต่างกันก็เพลง PB Supercar เคยพูดหลายรอบแล้วแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นตัว Ferrari Enzo นะครับ1ใน399 คันทั่วโลกหรือบางคนก็บอก 400 นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คันนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยมีทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 499 นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะตัว Aperta เนี่ยมีทั้งหมด 219 คันนั่นเองนะครับ ด้านนี้นะครับตำนานของทาง Ferrari นะฮะแม้ว่าจะผลิตเยอะกว่ารุ่นอื่นๆ ในไลน์ไฮเปอร์คาร์ที่เราผ่านมานะครับ คันนี้ผลิตเกิน 1,000 คันนะครับกับตัว Ferrari F40 นะฮะแต่ว่าต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรุ่นแรกๆนะครับ ที่ Ferrari เนี่ยจัดเป็นเครื่อง V8 นะครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบนะฮะ ตัวนี้หนักนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคันจริงหรือเปล่า แต่ถ้าคันจริงนะฮะ1ใน 19 คันของโลกนะครับ Ferrari F40 LM นะฮะ แต่ถ้ามาถึงโชว์มาถึงจุดนี้ได้ผมว่าต้องใช่แล้วล่ะ นี่คือ 1 ใน 19 คันทั่วโลกนะฮะ แล้วมีคนบอกว่าประเทศไทยมีอยู่คันหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่100%นะฮะ ใครรู้ว่าคันจริงไม่จริงที่อยู่ที่ไทยหน้าตาคล้ายอย่างนี้มากเลยนะ เขียน confirm ไว้ด้านล่างเลยครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ ที่สุดของโลกนะฮะ เพราะว่าเราจะรู้ได้เลยว่าเป็น F40 ที่เป็นลงแข่งเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยฝาถังนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็น F40 เนี่ยก็จะเป็นฝาถังน้ำมันปกติเลย แล้วก็ปิดได้นะฮะ แต่อันนี้เนี่ยคือยัดเข้าไปเลยนะฮะ ก็คือจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกับตัว F40 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ลายล้อต่างๆเนี่ยก็มีความแตกต่างจาก F40 นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยช่องที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ซึ่ง F40 เนี่ยไม่มีนะครับช่องแบบนี้นะครับ รวมถึงด้านหลังนะฮะที่เราจะบอกว่าแตกต่าง F40 ก็คือตัว wing เนี่ยก็จะไม่ใช่แบบตัว F40 ฮะ F40 จะเป็น wing ที่แบบสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูด้านโน้นนะฮะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แต่คันนี้เนี่ยก็จะเป็น wing ที่สามารถปรับได้นะครับ ปรับระดับได้นะฮะ ก็คือเราจะลงแข่งเนี่ยก็ให้ทางผู้เชี่ยวชาญหรือ technician เนี่ยสามารถที่จะปรับได้ก่อนนะครับ เพื่อให้สามารถลงแข่งได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาดูนะฮะเครื่อง V8 นะครับ Twin Turbo นะฮะของทาง Ferrari เรียกว่าแรงเหลือเกินนะครับสำหรับคันนี้นะฮะราคามูลค่าเนี่ยอาจจะขึ้นไปประมาณสักประมาณ 7 ล้านถึง 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ย โดยที่รวมภาษีนะครับ ซึ่งผมว่าคันนี้ไม่สามารถที่จะ register ได้หรือนำเข้าไทยได้ แต่ถ้าตีเป็นอย่างนั้นเนี่ย น่าจะประมาณสัก 700 ถึง 1,000 ล้านบาทนะฮะสำหรับ Ferrari คันนี้นะครับ มาถึงคันนี้ฮะคันสุดท้ายผมพูดเร็วๆแล้วกัน 349 คันทั่วโลกนะครับ กับ <laughs> ทั่วโลกมาทั่วโลกได้ไง กับทาง Ferrari F50 นะครับ ก็เรียกว่าเป็น V12 NA นะครับของทาง Ferrari นะครับที่ต่อจาก F40 นะฮะแต่ว่า F40 เนี่ยไม่ใช่ V12 นะฮะแต่เป็นลาย Hypercar แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นตัว Enzo นะฮะเรียกว่ามาอยู่ในช่วงประมาณปี 1990 กว่าๆนั่นเองนะครับสำหรับตัว F50 ซึ่งผมเนี่ย ชอบมากชอบจริงๆชอบ F50 มากๆเลย เป็นหนึ่งใน Ferrari ที่ชอบที่สุดตลอดกาลเลย จริงๆ ชอบ Enzo มากกว่า แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ผมรู้สึกว่ามันหายากมาก แล้วเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีแบบน้อยมากอะคัน 2 คันอะไรอย่างนี้มั้งครับ ก็ ผมไม่เคยเห็นที่ไทยนะ ไม่เคยเห็นที่ไทย แต่รู้ว่าที่ไทยมีแน่ๆครับ แล้วก็ถ้าคนไทยที่มีนะครับได้ไปชมคันจริงผมจะรู้สึกดีใจมากนะครับเพราะผมโคตรชอบรุ่นนี้และอยากเห็นเป็นทะเบียนไทยจริงๆนะครับ นี่คืออีกหนึ่งคันที่โคตรหายากมากกับ 250 LM โห Ferrari นี่จัดตัวหายากมาเยอะมากๆเลยครับ ด้านหน้าผมนะ 250 LM 250 GTO นะครับ เรียกว่าตัวนี้เนี่ยที่ประมูลเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะประมาณสักเกือบเกือบ20 ล้านนะฮะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ารถคันนี้เนี่ยถ้า ปัจจุบันเนี่ยก็คงจะเป็นหนึ่งในฮะรุ่นหายากมาก เพราะว่า Ferrari เนี่ยที่หายากตัว 250 เนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นนะฮะ ก็คือ 1 Ferrari 250 GTO ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะ 2 คือ Ferrari 250 Testarossa นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นในช่องไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็รุ่นที่ 3 คือ 250 LM ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเราเคยได้โชว์ในช่องหรือเปล่า แต่ว่าปีนี้เนี่ยผมได้เห็นถึง 2 คันครับ แล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าโคตรหายากมากๆเลยนะครับ line up ด้านนี้นะครับกับ Special Project ซึ่งเราก็เคยรีวิวมาครบทุกคันละ แบบที่เรียกว่าได้เห็นทุกคันแบบละเอียดนะฮะ กับ Ferrari Monza SP1 SP2 แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะฮะไม่ได้ชื่อ Monza แต่เป็นชื่อ Daytona SP3 ซึ่งแตกต่างกับ 2 ตัวนั้นนะฮะ เพราะว่า SP1 กับ SP2 เนี่ยก็คือชื่อตามชื่อที่นั่ง แต่ SP3 เนี่ยไม่ใช่ว่ามี 3 ที่นั่งนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มี 2 ที่นั่งนะฮะ เป็นรถที่เรียกว่าโคตรหล่อนะครับ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ SP3 เนี่ยรู้สึกจะเปิดหลังคาได้ด้วยนะ